สุขเสมอมั่นเสมอมันดังเครือไม้ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี สวัสดีเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนเด้อค่ะ มาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับน้องพิมมี่ศรีอีสานจ้า สำหรับวิดีโอนี้เนาะค่ะ น้องพิมมี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่นะคะ อยู่ในชนบทอเมริกา ในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะจ้า เนื่องจากว่าหน้าหนาวหน้าหิมะเนาะค่ะพี่น้องคะ หรือว่าฤดู winter เนาะค่ะ แสงแดดกะบ่มีค่ะพี่น้องคะ มีแต่ความหนาวความเย็นเนาะค่ะ แต่ว่าน้องพิมมี่นะคะ ได้เนื้อมาหลายจ้ะพี่น้องคะ เลยคิดอยากกินเนื้อแห้งค่ะพี่น้อง กะอยากให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะว่าอยู่เมืองนอกที่บ่มีแสงแดดนะคะ บ่มีความร้อนนะคะ กะเอาเนื้อตากแห้งบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องคะ แต่ว่าน้องพิมมี่มีเครื่องนะคะที่ซอยนะคะ ในการเฮ็ดเนื้อแห้งในเทื่อนี้เนาะจ้ะพี่น้องคะ เบิ่งดูล่ะได้ตั้งหลายถาดเนาะจ้ะพี่น้อง กินได้โดนๆเลยจ้า เนื้อสดๆที่ได้มาจากฟาร์มเนาะค่ะพี่น้องคะ น้องพิมมี่ก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆจ้า แล้วก็หมักนะคะ ใส่เกลือใส่รสดีค่ะพี่น้องคะ รสชาติคือจั่งอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ แล้วก็นำไปตากแห้งโดยการเข้าเครื่องดีไฮเดรตเนาะค่ะพี่น้องคะ ซึ่งก็ได้ผลลัพธ์ออกมาในหน้าตาแบบนี้จ้ะพี่น้องคะ เป็นตากินเด้อจ้า รสชาตินัวๆเลยค่ะ หลังจากที่น้องพิมพ์นะคะได้ทำการหมักเนื้อนะคะ อบเนื้อนะคะ เป็นเวลานะคะ 6-7 ชั่วโมงพุ้นล่ะค่ะพี่น้องคะนะคะ น้องพิมพ์ก็ได้ไปส่งพ่อบ้านอยู่หม่องเฮ็ดงานต่อจ้า เนื่องจากว่ารถเพิ่นพังเนาะค่ะพี่น้องคะ ต้องเอาเข้าร้านซ่อมรถเนาะค่ะ น้องพิมมี่ก็เลยอาสาไปส่งเพิ่นหม่องเฮ็ดงานจ้า จากบ้านไปออฟฟิศหม่องเฮ็ดงานนะคะก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 20 นาทีค่ะพี่น้องคะกะบ่ไกลเนาะค่ะ อยู่ในโตอำเภออีกอำเภอหนึ่งก็ว่าได้จ้ะพี่น้องคะรถราก็บ่ติดเนาะค่ะ ไปตั้งแต่เช้าๆจ้ะพี่น้องคะ7โมงครึ่งออกจากบ้านเนาะค่ะ เลิกงานก็5โมงแลงค่ะ นี่คือชีวิตประจำวันของพ่อบ้านเนาะค่ะ ส่งพ่อบ้านเข้าเฮ็ดงานเรียบร้อยนะคะ น้องพิมมี่ก็สิพาน้องชอนไปตัดผมค่ะพี่น้องคะซึ่งก็บ่ไกลจากออฟฟิศปานใดเนาะค่ะ น้องพิมมี่ก็เลยจอดรถไว้ หม่องออฟฟิศพ่อบ้านเนาะค่ะ แล้วก็สิพาน้องชอนนะคะ ไปร้านตัดผมอยู่ในตัวอำเภอนี่เนาะค่ะพี่น้องคะก็ย่างไปประมาณ5นาทีก็ฮอดค่ะ อากาศทางนอกก็หนาวๆเด้อจ้ะพี่น้องคะ ยังเช้าๆอยู่ค่ะ รถลาก็เลยบ่หลายปานใดจ้ะพี่น้อง ในการตัดผมแต่ละเทื่อเนาะค่ะก็ต้องนัด appointment อีกคือเก่าจ้ะพี่น้องค่ะ เข้าไปในอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะกรอกว่าเฮาสิเลือกวันนัดผมมื้อใดเวลาเท่าใดเนาะค่ะ แล้วก็จั่งพาลูกมาเนาะค่ะ ตามเวลานัดไว้ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกวิดีโอหนึ่งเนาะค่ะที่เอาบรรยากาศนะคะ หรือว่าชีวิตประจำวันของน้องพิมมี่ปันให้เอื้อยอ้ายเฮาสุผู้สุคนเบิ่งเนาะค่ะว่าเฮ็ดอิหยังแหน่จ้า นี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านตัดผมค่ะพี่น้องคะน้องชอนฮู้ฮู้ค่ะพี่น้องคะฮู้จักความหลายเนาะค่ะ เดือนมีนานี่ก็สิครบ3ขวบแล้วจ้ะพี่น้องคะ ดีใจหลายค่ะได้ตัดผมจ้ะพี่น้องคะนั่งเที่ยงที่ลี่เลยเนาะค่ะ ย่องเอาพี่น้องเอ้ยย่องเอาเนาะค่ะ ลูกไผผัวไผอยากให้ดีจั่งใดก็ย่องเอาตามนั่นแหละเนาะค่ะ น้องพิมมี่ก็ดีใจหลายที่ลูกนั่งอันนิ่งๆให้เพิ่นตัดผมให้ค่ะพี่น้อง นางก็มักเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะก็เว้านำเขาจ่อยๆไปเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เอานั่งนิ่งๆบักหลาตัดผมอย่าติงอย่าติงหันซ้ายหันขวาให้ช่างเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ แม่ก็เลยนั่งท่านะคะถ่ายวิดีโอไว้ค่ะพี่น้องค่ะเอาไว้ให้เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะยามเพิ่นใหญ่มาเนาะค่ะ เบิ่งดูล่ะพี่น้องเฮ็ดหน้าตามอกลอกอยู่ค่ะนั่งนิ่งๆให้เพิ่นตัดผมให้จ้า ตัดผมแล้วก็ได้ลูกอมมาสองก้อนค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะเทคนิคนะคะที่เพิ่นล่อเด็กน้อยค่ะ เด็กน้อยก็มักหลายจ้า กลับมาฮอดบ้านเนาะค่ะเพิ่นก็เล่นกับของเล่นเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะน้องชอนนะคะก็ถือว่าเลี้ยงง่ายค่ะพี่น้องค่ะเป็นเด็กน้อยที่กินได้ทุกอย่างเนาะค่ะบ่หิบ่ติจ้ะพี่น้องค่ะแล้วก็ เว้าง่ายตามประสาวัยของเขาเนาะค่ะ ต่อมาก็เวลาประมาณ4โมงกว่าๆค่ะพี่น้องค่ะก็ต้องไปรับพ่อบ้านอีกเนาะค่ะเนื่องจากว่ารถเพิ่นห่างค่ะพี่น้องค่ะน้องพิมมี่ก็ต้องกลับขับมาอีก20นาทีนะคะเพื่อที่สิมารับพ่อบ้านจ้ะพี่น้องดีที่รถบ่ติดเนาะค่ะ ช่วงนี้นะคะอากาศข้างนอกก็ยังหนาวอยู่ค่ะพี่น้องค่ะนะคะการออกไปไสมาไสเนาะค่ะก็ต้องระมัดระวังค่ะพี่น้องค่ะใส่ผ้าปิดปากนะคะใส่เจลล้างมือทำความสะอาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะระมัดระวังนะคะทั้งผู้อยู่ไทยและก็อยู่ต่างแดนนำเนาะจ้า หิมะขาวๆที่เห็นอยู่ข้างถนนเนาะค่ะพี่น้องคะแข็งคักแข็งแน่จ้ะพี่น้องคะเนื่องจากว่ากลายเป็นน้ำแข็งเบิดแล้วเนาะค่ะ การเดินการย่างก็ต้องระมัดระวังค่ะพี่น้องคะเพราะว่าสามารถที่จะลื่นล้มได้ง่ายเนาะค่ะใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องคะถ้าจักหน้อยเนาะค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็สิออกมานะคะน้องพิมมี่ได้ส่งข้อความไปแล้วว่าสิฮอดละเด้อย่างออกมาเด้อนะคะ พี่น้อง นางออกมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งท่าเพิ่นย่างเนาะค่ะย้านมือน้ำแข็งจ้ะพี่น้องค่ะล้มลงหันก็บ่คุ้มเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นค่ารักษาพยาบาลหรือว่าค่าหยูกค่ายาค่ะพี่น้องเอาค่อยๆย่างอ้ายค่อยๆย่างนะคะ หลังจากนี้น้องพิมพ์ก็สิพาทุกๆคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยจ้า